อย่าลูกหลานเลย ยายสิมาเล่าความฝันให้ฟังเด้อ ยายก็เคยฝัน ว่ายายน่ะจะไปลงน้ำห้วย ปิงนั่นหลายหลายมากัดยายยายลูบออกจากไหนมันก็หุ่มมาใส่ ยายลูบออกจากไหนก็หุ่มมาใส่ บาดนี่ ยายเลย สยานขึ้นมาจากน้ำ สยานขึ้นมาจากน้ำเลย ปิงกัดยายหลาย จนตีนยายเป็นหูจงโปงจงเปง บาดนี่มีสองคนหนึ่งเขาว่าย่านเขาเอิ้นย้ายลงไปยายก็เลยบ่ลงไปยายย่าน ยายก็ ชุดมาออกศูนย์เจ็ดนั่นยายกับฝัน ว่าได้ไปตักน้ำกับคู่ผมนั้นกับคู่ท้าขี่สีแต่สมัยเก่านั่น ยายก็มาคิดว่ามันสิมีศูนย์ ว่าสั้น ก็ ยายก็คิดว่ามันสิมีศูนย์ยายก็นึกว่าออกก็เลยมันสิมันก็เลยเป็นศูนย์เจ็ด เขาก็ถือกัน ยายว่ายายเคยฝันดีก็เลยเอาความฝันมาเล่าสู่ลูกสู่หลานฟัง กันดอก บาดนี่ก็ฝันว่าปิงนี่แหละลงไปห้วยปิงกัดนี่ละลูบออกยังไงก็ว่าออก ห่มมาใจรูปเอามือลูบดึงออกก็ว่าออก ยายก็เลย กระโดดขึ้นมาน้ำขายายมีแต่ห้อยปิงกัด หลานกดแชร์กดไลค์ให้ยายนะเด้อให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ เบิดสู่กูสู่คนเด้อ ให้กดแชร์กดไลค์ให้ยายแน่พิจารณาให้ยายแน่ ยายก็ว่ายายฝันคิวมาหลายงวดแล้ว เนี่ยก็ซ้ำนี่อย่าบ่มีหยังมากมายดอก หลานกดแชร์กดไลค์ให้ยายนะเด้อให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ เบิดสู่กูสู่คนเด้อ ให้กดแชร์กดไลค์ให้ยายแน่พิจารณาให้ยายแน่ ยายก็ว่ายายฝันคิวมาหลายงวดแล้ว เนี่ยก็ซ้ำนี่อย่าบ่มีหยังมากมายดอก